และนี่ก็คือการเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ที่ไกลที่สุดของผมกับเพื่อนๆแก๊งคับเฮาส์
เกือบโดนนะเมื่อกี้ผมเกือบเสียบตูดแล้ว
สบายดีสบายดี
จะกลับได้ไหม โอ้โห
ยังกับพายเรือ
สบายมันหาง่ายแต่ชีวิตลำบากนี่ <laughs> มันหาไม่ได้
ไปเกิดแต่กับเอเดนน่ะ ไปที่ไหนก็ไม่น้ำท่วมก็ดินถล่ม
ขี่รถจักรยานยนต์จากนครพนมเนี่ยมาลาว เสร็จปุ๊บลาวเจอน้ำท่วมมาไม่ได้ มารถไถต่อ รถไถต่อเสร็จปุ๊บขากลับ น้ำหนักกว่าเดิมอีก ตอนนี้ได้ขี่เรือ มันครบแล้วอ่ะ
งานนี้ Ride Over จริงๆ เป็นไง เวอร์ทุกอย่างเลย
ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Let's Ride Over Laos ก็อาจต้องขอเล่าย้อนความนิดนึงครับ ผมเองเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ประกวดแล้วก็ชนะเลิศไทย Honda Creator นะครับ แล้วก็ได้รางวัลเป็นรถจักรยานยนต์ Honda DAC 125 นะครับ จากวันนั้นมาเนี่ยผมเองก็ไม่ได้มีโอกาสได้เดินทางด้วยรถจักรยานยนต์เลยนะครับ แล้วก็มีความคิดว่าครั้งหนึ่งเนี่ยอยากเดินทางไปถ่ายทำสารคดี จนวันนี้เนี่ยมีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆ Honda Cub House เนี่ยเขาชวนมาเดินทางกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Let's Ride Over Laos
นี่ก็เป็นการเดินทางด้วยจักรยานยนต์ครั้งแรกที่น่าจะไกลที่สุดแล้วก็ข้ามจาก บ้านเราเนี่ยข้ามไปที่ประเทศลาวนะ ผมก็เริ่มจากการที่มา ขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมืองเพื่อไปที่จังหวัดนครพนมนะครับย่นระยะทาง พอสมควรเลย สำหรับมือใหม่อย่างเรานะครับ
<laughs> ไปไหว้เป็น <laughs> ไหว้เป็นศาลเลย
อันนี้น้องที่ชื่อเพจ
การไม่ทำครับผม
ครับ
สัญญาจะตั้งใจเที่ยวครับ
โอเค มาดูว่า
และจะมีโทษปรับค่ะ
สำหรับทริปแรก
ขอบคุณค่ะ
ของผมแล้วก็ทริปหลายๆทริปของน้องๆจะเป็นยังไง
Dear guests,
ไปเจอที่
smoking and vaping are strictly prohibited.
ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ในฐานะมือใหม่นะครับก็เริ่มต้นกันที่นี่นะครับจังหวัดนครพนมนะครับ
เคยได้ยินเสียงนี้ไหมครับ
มึง มันสวยมาก สวยแบบ สวยเลย สวัสดีค่ะพี่อู๋
โอ้
อ๋ออุ้ยโอ้ I'm so sorry นะ
อันนี้คือเจ้าของเสียงจริง
เจ้าของเสียงสวยเลย
โอเควันนี้ไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปลาวกันนะคะ เราจะขับรถนะคะ ไปเที่ยวภูผาม่านกันนะคะ แต่วันนี้เราจะไปถ้ำนำรอดก่อนนะคะ ที่ประเทศลาวเธอจะบอกว่าสวยสมคำร่ำลือแน่นอนค่ะ
โอเคไปกัน ข้ามฝั่งนะครับ จากนครพนมนะครับไปที่ ท่าแขก ซึ่งระยะทางจากตรงนี้ไปในจุดแรกที่เราจะไปเนี่ยก็ประมาณก็เกือบ100 โลได้นะครับ ก็เป็นการเปิดประสบการณ์การเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ครั้งแรกกับเรานะครับ สำคัญเลยนะครับกระบวนการของการที่เราจะข้ามไปที่ประเทศลาวนะครับก็จะต้องมีเอกสาร เอกสารที่เป็นพาสปอร์ตคนอันนี้นะฮะแล้วก็ที่เป็นพาสปอร์ตของรถก็เป็นเล่มตัวจริงสแตมป์ที่ด่านผ่าน เข้าเมืองนะครับที่คนเข้าเมืองนครพนมในฝั่งไทยก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปตรวจฝั่งลาวอีกที จุดพักแรกนะครับเราก็พักเพื่อจะเติมน้ำมันที่ปั๊ม อันนี้ก็เอิญยังอ่านว่าอะไรข้างบนแก๊สซังแก๊สซัง แก๊สซัง อีกอันนึงยัง
แต่เราเอิ้นกระซวน
กระซวน กระซวนกับเฮซัง กระซวนเนี่ยคือน้ำมันรถดีเซล เฮซังนี่คือเบนซิน เบนซินกับดีเซลมี2อย่างไม่มีให้เลือก ทั้งหมดกี่คันนะพี่
เกือบ50ครับ
เกือบ50คัน
เกือบ50
ความยากของวันนี้คืออะไรครับ
ฝนครับ ฝนล้วนๆเลยครับ
ฝน 100%
น่าจะเกือบ100แล้วครับ 99% ครับ
เดินทางที่ลาวนะครับเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือการนี่แหละ อยู่ในเส้นทางธรรมชาติของพื้นที่เลยเจอฝนก็ฝนแดดก็แดด เราก็ เดินทางกันต่อ
แขวงคำม่วนเนี่ยก็ถือว่าเป็นดินแดนที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาหินปูนแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามระหว่างทางเราก็จะสัมผัสถึงธรรมชาติการเดินทางที่เลาะเขาไปเรื่อยๆนะครับ
จริงๆไทยกับลาวเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานนะครับ ก็เหมือนเพื่อนบ้านกันแล้ว วันนี้เหมือนเราขับไปเยี่ยม เพื่อนๆที่บ้าน
นี่คือว่าพายเรืออยู่เลย คือขาไปอะไปได้ถ้าขากลับเนี่ย ดู โอ้โห น้ำขึ้นครับน้ำขึ้น คือมาทริปเนี้ยคือแบบ ฝนตก 24 ชั่วโมง แล้วก็ตลอดทางที่ออกมาตั้งแต่เช้าครับตั้งแต่อยู่ฝั่งไทยจนข้ามมาลาวเนี่ยคือ ไม่มีจังหวะไหนฝนหยุดเลยตกตลอด
ตอนแรกผมก็กังวลเหมือนกันว่าการเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์หนึ่งคันเนี่ย มันจะพาเราไปได้ไกลแค่ไหน มันจะเดินทางได้ยังไง กับเส้นทางที่ยากลำบาก แล้วก็ฝนตกตลอด 24 ชั่วโมง แต่ว่าผมทึ่งกับน้องแดกของผมนะครับที่สามารถพาผมข้ามอุปสรรคน้ำท่วมไปได้ ผมเองก็ไม่เคยมีประสบการณ์กับการขี่จักรยานยนต์ไกลๆแบบนี้นะครับ พอเราได้ขี่ลุยน้ำเรารู้เลยครับว่ารถจักรยานยนต์ Honda d a c คันนี้นะครับสามารถพาผมลุยอุปสรรคข้ามไปได้ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาดีไซน์ท่อให้มันสูงๆขึ้นมา เพราะว่าเนี่ย ระดับน้ำที่ผมลุยมาเนี่ยแทบจะเต็มซุ้มล้อเลยนะครับ แต่ก็สามารถข้ามไปได้ครับ แล้วก็ด้วยความเล็กของเขาเนี่ยมันก็ทำให้ผมขี่ได้คล่องตัวผ่านอุปสรรคไปได้อย่างสบายเลยครับ ถึงแม้ว่าจิ๋วเนี่ยแต่แจ๋วมากเลยนะ
นี่ก็เป็นทริปแบบสุดยอดทริปอันหนึงนะที่แบบว่าจะต้องตราตรึงใจไปทั้งชีวิต กับการเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ ฮอนด้านะครับ กับพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆขับเฮาชอบมากเลย คือแบบ เราไม่เคยสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะจนวันนี้แบบได้มาอยู่ตรงเนี้ย คือมันแบบเป็น feel อีกแบบหนึ่งผมเข้าใจแล้วว่าทำไมการขี่รถจักรยานยนต์ท่องเที่ยวเนี่ยมันถึงแบบ มาอยู่ในใจของผู้คนมากมายรวมถึงพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็สมาชิกที่มาด้วยกันวันนี้เลยครับ โคตรมัน สบายดี น้ำไหลดิ มีบ้านใดนี่บ้านไหน นาคำ อ๋อ น้ำท่วมเหรอ เออ <laughs> โอเค บ๊ายบาย
น้ำท่วมครับ
ไปไม่ได้
ครับ
โอ้ เมื่อกี้เขาบอกว่าไปไม่ได้ ชาวบ้านบอกว่าไปไม่ได้
ใช่
ตอนที่ผมจอดถาม
ย้อนมาได้เพราะเขาขึ้นรถอีแตน
ไปเกิดแต่กับเอเดนน่ะ ไปที่ไหนก็ไม่น้ำท่วมก็ดินถล่ม ชันมาก
ทางดีมีเซเว่น
ว้าวรถ
อ่ะเอเดนเราจะทำยังไงดี
ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ สิ่งที่ทำได้คือหนึ่งคือเราต้องตั้งสตินะคะสองเราต้องสวดมนต์ค่ะ <laughs> แล้วก็ดื่มน้ำวันละ8แก้วนะคะ
จริงๆการมาท่องเที่ยวที่แบบเรามาเจออะไรที่ไม่คาดฝันหรือว่าไม่อย่างที่เราคิดเนี่ยมันเป็นยังไง มันสนุกอีกแบบไหม
เอเดนมองว่ามันสนุกนะขอเรียกว่าเรามีแผนแต่เราไม่สามารถคาดหมายได้ว่าสิ่งนะตรงนั้นมันจะเกิดขึ้น แต่พอมาเนี่ยมันสนุกจริงๆ คือไม่ได้กลัวนะคะ แต่มันคือความสนุกค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
เป็นความสุขที่เราจะต้องสรรหาอีกไหมเนี่ย <laughs> ชอบครับชอบชอบชอบเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยครับ
อยู่บ้านดีๆ ไม่ชอบเสือกมาลาวรอบนี้
นั่นน่ะสิเนาะเขาก็บอกว่าพวกเรามาทำอะไรกันเนาะ
สนุกไหม
สนุกครับสนุกเป็นความสุขที่ ปกติเราจะไม่ได้ทำกันนะครับ
ตอนนี้เท่าที่ทราบคือทางไปไม่ได้นะครับน้ำท่วม <coughs> น้ำท่วม ลึกเกินไปอันตราย
ใช่ครับ ตอนนี้เราต้องsave รถไว้ก่อน แล้วคนไปนอนที่เดิม ตอนนี้เหลือแค่ 16 กิโลถึงที่พักแล้ว
ครับผม
เราก็เลยหาที่สูงเพื่อฝากรถชาวบ้าน แล้วก็จ่ายค่าจอดเอา เพราะพรุ่งนี้เราก็เข้าไปนอนพรุ่งนี้ย้อนกลับทางเดิม แล้วมารับรถ
อ๋อ ครับ
Safe กว่า เพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้น้ำมันจะขึ้นอีกหรือเปล่า
อ๋อ
จะลำบากเราด้วย เอาวิธีนี้ดีกว่า
อันนี้ก็เราไม่คาดการณ์เพราะว่ามันจังหวะ
พายุมันเข้า
เมื่อล้อไม่สามารถหมุนต่อได้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนพาหนะใหม่นะครับจากรถจักรยานยนต์ ก็ใช้วิธีการจอดไว้บริเวณหมู่บ้านของชาวบ้านแถวนี้นะครับ
มาจอดกับเพื่อนๆน่าจะเป็นบ้านชาวบ้านบริเวณนี้ครับก็เข้าพื้นที่แล้วก็จอดทั้งหมดเลย แต่เป้าหมายเหมือนเดิมวิธีการเปลี่ยนนิดหน่อย สนุกเหมือนเดิมจริงๆการเดินทางด้วยจักรยานยนต์มันไม่ได้หมายความว่าต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตลอดเนาะเราก็ เนี่ยเปลี่ยนรูปแบบบ้าง ตามลักษณะพื้นที่ไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็เปลี่ยนวิธีการใหม่เท่านั้นเองการท่องเที่ยวมันก็ จะสนุกแล้วก็น่าสนใจในแบบของเราที่เราเจอเนี่ยตอนนี้คือที่กำลังถ่ายอยู่นี่คือไม่ใช่คลองนะครับ ไม่ใช่คลองนะครับเนี่ย
โว้
วิ่ง
ว
เราไม่ใช่อยู่บนคลองนะ เรากำลังเดินทางด้วย
เดี๋ยวไปรถอีแตนกันค่ะ
รถอีแตน ไปครับไปครับไปครับ
ไปเริ่มนี้เบา
ขนาดคันนี้ไม่รอดเลยเสียดิเสียดิ พังสิครับ เรามาขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่ ตอนนี้เราเปลี่ยนมานั่งเกวียนแล้วครับ เพื่อให้ซึมซับกลิ่นอายของประเทศสปป.ลาวครับผม
ถ้าเป็นฤดูน้ำหลากเนี่ยบริเวณนี้ก็จะน้ำท่วมทุกปีครับ ชาวบ้านแถวนี้ก็คุ้นชินกันแล้วนะครับชาวบ้านบางคนเนี่ยก็เดินสัญจรด้วยเท้านี่แหละครับข้ามไปเลยก็จอดพาหนะทิ้งไว้แล้วก็เดินข้ามฝั่งเอานะครับซึ่ง ระดับน้ำก็อยู่ประมาณสักช่วงเอวได้
โอ้ยคือหมวกคืองามเลย เออหมวกพี่เขาเท่มากเลยอ่ะเฮ็ดเองสิครับ
จากนั้นเนี่ยเราก็เดินทางถึงจุดหมายที่พักแรกนะครับ ก็คือบริเวณที่พักที่ถ้ำกองลอครับ ถ้ำกองลอเนี่ยถ้าอธิบายง่ายๆเลยนะครับ มันก็จะเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านในถ้ำเนี่ยมันก็จะมี ทางไหลผ่านของน้ำเนี่ยระยะทางยาวมากนะครับ ซึ่งเป็นถ้ำหินปูนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวนะครับ ระยะทางประมาณ 7 กิโลเมตรได้ครับ ด้านในเนี่ยก็จะมีน้ำไหลผ่านแล้วเราเองเนี่ยก็สามารถล่องเรือไปในถ้ำได้ แต่เราไม่สามารถเข้าได้ในวันนี้ เพราะว่าด้วยฝนที่ตกต่อเนื่องมา 3 วันเนี่ยทำให้ระดับน้ำมันสูงมาก จนเรือเนี่ยไม่สามารถที่จะล่องเข้าไปได้แล้วครับ
วันนี้ก็จบวันแรกของทริปนะครับ ก็มาถึงปลายทางแบบประจนภัยพอสมควร เจอเรื่องที่แบบไม่ได้คาดหวัง นี่ขนาดเป็นการ plan ไว้แบบประมาณนึง มีการ survey เดือนนึง แต่ถึงเวลาเรามีพายุเข้ามา ทุกอย่างมันก็เปลี่ยน เราเองเป็นมนุษย์ที่เดินทางมาหาเขาในพื้นที่ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนตามเขา ในแต่ละพื้นที่ เรามาเจอผู้คนเราก็ปรับเปลี่ยนตัวเราให้เข้ากับผู้คนที่นี่ได้ เรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกัน เรียนรู้วัฒนธรรม เรียนรู้อาหาร เช่นเดียวกันกับการเดินทางในวันนี้นะครับ เราอาจจะเจออุปสรรคเจอเรื่องราวที่มันดูแบบเฮ้ยมันมาไม่ถึงด้วยรถจักรยานยนต์ที่เราต้องขี่มา แต่ไม่ใช่ เราจะมาไม่ได้นี่ เราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการก็ จากรถก็ drop ทิ้งไว้ในหมู่บ้าน คนที่ลาวก็มีความ friendly เป็นพี่เป็นน้องกัน ก็สื่อสารกัน แล้วก็ฝากรถไว้ แล้วก็เปลี่ยนวิธีการเดินทาง จากนั้นก็ นั่งรถประจำทางมาที่ที่พัก สุดท้ายปลายทางเราก็มาถึงเหมือนเดิม วิธีการเปลี่ยนไป ปลายทางเช่นเดิม อะไรบางอย่างอาจจะขาดหายไป แต่สิ่งที่ได้ทดแทนมามันก็คือเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันในวันนี้ครับ อ๋อสวัสดีครับไปไหนกัน
อุ๊ยสวัสดีค่ะก็ไม่ใส่เสื้อเหรอคะคุณพี่อู้
โอ้สวัสดีค่ะ
ใส่ใจหนูจะได้เห็นซิกแพคที่ไงบนเปียกอ่ะ
อืม
จากทริป ขี่รถจักรยานยนต์จาก ประเทศไทยมาลาวนะครับ แผนเปลี่ยนหมดน้ำท่วมถนนมาไม่ได้ ตั้งแต่เมื่อคืนเราก็ใช้ นี่แหละรถไอเวียงเนี่ยไอเวียงเนี่ยก็เป็น คนขับรถแถวบ้านเราเรียกรถสองแถว รถประจำทาง
กองรอท่าแขก
กองรอท่าแขก
เลย กองรอวิ่งไปท่าแขกนะ
กองรอวิ่งไปท่าแขก
แม่น
ไอเวียงก็ฟังไทยออก
ออก
ผมก็ฟังไอเวียงออก
เออ
เนี่ยเขาเรียกพี่น้องกัน
หากอันน่ะค่อยก็อยากถามอยู่กันหลายหลายคนแบบว่าเขาเจ้าป้ากะก็อย่างคือเดียวกับไทยค่อยเด้ซะนะ
<laughs> กูพูดเหมือนกัน
แม่นแต่ว่าไทยก็มีบางคำก็ส่วนหลายก็ไทยหั้นแหละแต่ว่าบางคำก็จะออกคายลาวหลาย เออ
อ๋อ
อันนี้เวอร์ชันเรือแล้วครับ
เวอร์ชันเรือ
ใช่ครับต้องใช้เรือแล้วครับ
อ๋อ
ขึ้นมาแล้ว
คือเมื่อวานมารถอีแตนนะครับวันนี้มาเวอร์ชันเรือแล้วก็คือทริปนี้ครบทุกรถ รถจักรยานยนต์รถไถแล้วก็เรือกำลังจะไปเรือต่อ ฝนตก ตอนนี้2วัน48ชั่วโมงไม่หยุดเลย นะตอนนี้ยังไม่หยุด เดี๋ยวต้องนั่งเรือออกจากพื้นที่ครับ ไป โอ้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  อ้าวนั่งเรือมา เรือดับอีกครับพี่น้องเรือเสีย ต้องว่ายน้ำไว้ให้ครบแล้ว บายดีขอบคุณครับ
บายดีขอบใจขอบใจ
เฮ้ยแต่ทุกคน enjoy นะ เนี่ย enjoy พี่ enjoy มากเลย เป็นไงบ้างครับทริปนี้สนุกไหม
โอ้เกินคำว่าสนุกไปแล้ว
เกินไปแล้ว
สนุกเกินสนุกแล้ว
อ๋อได้ข่าวว่ามาขี่รถจักรยานยนต์ข้ามประเทศ
ใช่
แล้วตอนนี้
เราได้ขี่อีแต๊กขี่เรือ
ม่วนหลายทริปนี้คณะเฮาสุดยอด
งานนี้ ไลท์โอเวอร์จริงๆเป็นไงเวอร์ทุกอย่างเลย
ไป เอเดน
ตอนนี้เราเพิ่งหลุดจากน้ำท่วมมานะฮะ ปรากฏว่าเราถึงสามแยกแล้วที่พักเราอยู่ประมาณสัก4 โลทางซ้ายมือ ปรากฏว่ามีด่านปิดเพราะเนื่องจากว่ามีดินถล่มก่อนถึงที่พักเราอะแค่กิโลเดียวเราก็ต้องเปลี่ยนแผนพวกเราจะผจญภัยอะไรได้มากกว่านี้อีกไหม
แล้วเราก็มุ่งหน้าสู่ภูผาม่านครับที่นี่ก็เป็นไฮไลท์สำคัญครั้งนี้เลยครับเป็นจุดหมายที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลยครับ กับทิวเขาหินปูนมหึมาครับ แล้วก็ที่พัก The Rock Lodge เป็นที่พักท่ามกลางขุนเขา
โอ้ และนี่ก็คือที่พักของเรา และมาถึงที่พักก็ยังฝนตกอยู่ นี่ดูเลยที่พัก โคตรสวย โอ้
ที่ตื่นมาเช้าวันใหม่เนี่ยก็จะสัมผัสกับสายหมอกแบบนี้เลยครับ กับการดริปกาแฟตอนเช้า เป็นการให้รางวัลชีวิต แล้วก็การคืนสู่ธรรมชาติโดยสมบูรณ์เลยครับ ที่นี่นี่เป็นที่พักที่มีชื่อเสียง แล้วก็กิจกรรมที่ทุกคนที่ต้องทำที่นี่ก็คือการเล่น zipline ครับ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมไฮไลท์ของภูผาม่านเลยก็ว่าได้ครับ
อยากจะบอกว่าใครเขาอ่อมค่ะ ไม่มีกลัวค่ะ ตัวแม่สวัสดีประเทศลาว
ประเทศลาวถือว่าเป็นประเทศที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ คือธรรมชาติยังสมบูรณ์ แล้วก็เขาเอากิจกรรม adventure เนี่ยไปคล้องกับธรรมชาติ
อยากจะบอกว่าสนุกมากทุกคนเป็นการเล่น zipline ครั้งแรกที่แบบน่าระทึกแบบเสียวมาก
แล้วก็เล่นตอนฝนตกเนี่ยนะ
ใช่เล่นตอนฝนตก
แต่พอเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเสน่ห์ของการท่องเที่ยว adventure เนี่ยที่เราได้ไปอยู่ในจุดที่แบบสูงสุดด้วยการ zipline ไปเนี่ยมันมีเสน่ห์ยังไง แล้วเราจะหลงใหลแต่ละฐานที่ไปเนี่ยโอ้โห แบบสวยแบบร้องอ่ะ
มันสวยมาก
ลองมาสักครั้งหนึ่งให้ได้ครับ เพราะว่าวิวของภูผาม่านที่สปป.ลาวนี่คือมัน unseen จริง ๆ ครับ เป็นกิจกรรมเล็กๆ ที่ถ้าใครมาฝั่งนครพนม ต้องมาให้ได้ครับ ดูทุกคนดูไปแล้ว
เสร็จแล้ว ประสบการณ์ของการ zipline ครั้งแรกในชีวิต เข้าใจแล้วทำไมคนถึงชอบ แล้วก็ติดแบบเสพติด adventure มาก มันมีอะดรีนาลีนหลั่งออกมานะ แล้วยิ่งเล่นยิ่งแบบเสียวยิ่งแบบได้สารที่มันเปล่งปลั่งออกมา
สวัสดีครับ ผมอูจากเบิกทาง The Pilot
การเปียกเม็ดฝนโดนหน้า สายหมอกที่ปะทะหน้าเรา ลมมันเย็นตลอดเวลา รอยยิ้มรอบข้างที่เราได้สัมผัสอยู่ เราไม่เห็นถึงความทุกข์ความลำบาก ในการท่องเที่ยวครั้งนี้เลยครับ และนี่แหละครับมันคือเสน่ห์ของการท่องเที่ยวที่เราได้ออกเดินทางไปกับ Cub House Let's Ride Over Laos ครับ เป็นการเดินทางที่ทำให้เรารู้ว่า บางทีจุดหมายปลายทางมันก็ไม่ได้สำคัญกับเรื่องราวระหว่างทาง แล้วก็เรื่องราวระหว่างทางมันก็ไม่จำเป็นที่ต้องแบบ สวยแล้วก็ perfect เสมอไป การที่เราได้เจออุปสรรค ได้เจอการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน มันก็เบี่ยงเราไปเจอเรื่องสำคัญและเรื่องที่ดีบางอย่างอีกเรื่องหนึ่งเหมือนอย่างที่ผมแล้วก็เพื่อนๆ Cub House เนี่ยได้เดินทางมาที่สปป.ลาวครั้งนี้ครับ
มีคนกล่าวไว้ว่า สารแห่งความสุขมันหลั่งแค่ชำเลืองและแลมองเดินผ่านนี่ ความสุขมันก็ขึ้นในใจโดยไม่ต้องกล่าวกับใคร
มันทำให้เราได้ใช้ชีวิตแบบที่อยากเป็นอยากทำอะไรเงี้ยความสนุกมันมากกว่าขับรถยนต์
แต่พี่เปียกนะ
ไม่เป็นไร
แต่พี่แบบนี่นะเจอฝนนะ
มันต้องอย่างนี้แหละชีวิตมันไม่ได้เจออย่างนี้บ่อยๆ
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมีเงิน ก็หาซื้อไม่ได้ในทริปนี้ถือว่า ประสบความสำเร็จ
เราว่ามันคือสิ่งเชื่อมโยงที่ทำให้เราเจอสังคมอีกสังคมหนึ่งเจอเพื่อนเจออะไรที่เปิดประสบการณ์เปิดโลกที่ว่าแบบเฮ้ยมีคนที่ชอบอะไรมีความคล้ายกับเรา เยอะมากซึ่งปกติเราจะไม่เจอเท่าไหร่เลย
พอขับรถมอเตอร์ไซค์โอ้โหบรรยากาศสองข้างทางมันคือมันเข้าถึงธรรมชาติอย่างเช่นฝนตกแบบนี้เราได้อยู่กับฝนแบบนี้มันเหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับธรรมชาติมันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือการขับรถมันคือเสน่ห์ของการขับมอเตอร์ไซค์คือเราไม่ต้องแบบว่าเปิดกระจกมาแต่อันนี้คือการขับโอ้โหแม่งคือขับมาแต่ละทีคืออยากกรี๊ดคือแบบมึง มันสวยมากฟูนั้นเลย
ผมเดินทางกับเพื่อนๆแก๊ง Cub House by Honda นะครับผมได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดแล้วก็ได้ส่งต่อพลังซึ่งกันและกันได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แม้ว่าเราจะเจออุปสรรคในระหว่างทาง แต่รอยยิ้มไม่ได้หายไปเลยมันน่าจะเป็นทริปแรกของผมที่สนุกที่สุด มันที่สุดลำบากที่สุด และผมก็ติดใจที่สุด และนี่จะเป็นทริปแรกในการเริ่มต้นการเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ ที่จะเป็นทริปต่อๆไปในอนาคต รอติดตามนะครับในเบิกทาง The Pilot EP ต่อไปครับ